สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงนะครับเป็นประจำกันทุกวันนะครับซึ่งตลอด ยี่สิบ นาทีต่อจากนี้ครับเราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาอัปเดตข่าวสารแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้กันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกของวันนี้เลยนะครับ ดอกเตอร์เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับได้มีการสรุปนโยบายการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ว่ากระทรวงการคลังครับได้มีการตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือเครือข่ายวายุภักษ์เพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแก่ผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้โดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังโดยมอบหมายให้ปลัดกระทรวงการคลังนะครับเป็นประธานในการบูรณาการการปฏิบัติงานให้ทุกหน่วยงานในสังกัดนำกรอบการช่วยเหลือผู้ประสบภัยสามระยะคือช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูเร่งออกมาตรการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยอย่างเป็นระบบตามขอบเขตความรับผิดชอบอย่างเต็มกำลังโดยมีศูนย์อำนวยการช่วยเหลือเครือข่ายวายุภักษ์นะครับเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการและติดตามสถานการณ์อย่างส่วนกลางอย่างใกล้ชิดครับในส่วนของระยะที่หนึ่งในการช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนอาทิเช่นจัดตั้งศูนย์รับบริจาคสิ่งของจำเป็นณอาคารหนึ่งร้อยห้าสิบปีกระทรวงการคลังเพื่อเป็นจุดรวมของบริจาคจากหน่วยงานนะครับรัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐภายใต้กระทรวงการคลังรวมทั้งรับบริจาคจากภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปโดยเน้นรับสิ่งของที่ผู้ประสบภัยต้องการจริงนะครับเช่นอาหารพร้อมรับประทานน้ำยารักษาโรคเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มไฟฉายพร้อมถ่าน power bank นะครับเป็นต้น ในส่วนของกรมบัญชีกลางครับได้ออกแนวทางการปฏิบัติในการจัดซื้อจัดจ้างช่วงเกิดเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้เพื่อให้ภาครัฐเร่งจัดการแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือประชาชนต่อสถานการณ์ด้วยแล้วนะครับในส่วนของกรมธนารักษ์นะครับจะมีการจัดหาพื้นที่ราชพัสดุเพื่อใช้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวโดยเร่งด่วนพร้อมทั้งบริหารจัดการดูแลผู้ประสบภัยที่เข้ามาใช้พื้นที่ศูนย์พักพิง มาต่อกันที่ระยะที่สองนะครับระยะเยียวยาให้ผู้ประสบภัยกลับมาตั้งหลักได้อย่างรวดเร็วโดยกระทรวงการคลังครับจะบูรณาการหน่วยงานในสังกัดทั้งหมดในการออกมาตรการเยียวยาทั้งประชาชนและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบหลังน้ำท่วมลดอย่างรวดเร็วนะครับและได้มีการพักชำระหนี้นะครับมีการลดดอกเบี้ยการออกสินเชื่อพิเศษดอกเบี้ยต่ำสำหรับผู้ได้รับผลกระทบนะครับเช่นซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือว่าร้านค้ามีการมอบเงินเยียวยามีการประสานให้สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเข้ามามีบทบาทในการเร่งระยะเวลาและดูแลการเคลมประกันภัย มีการจัดตั้งศูนย์พักพิงสำหรับประชาชนนะครับที่ยังไม่สามารถอาศัยในที่พักของตนเองได้ และมีการขอความร่วมมือจากรัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องผ่านสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะครับเพื่อช่วยในการฟื้นฟูกิจการและซ่อมแซมที่อยู่อาศัยที่จะเป็นบูรณาการความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆในส่วนของระยะที่สามการฟื้นฟูนะครับให้การดำเนินชีวิตและธุรกิจกลับมาได้กระทรวงการคลังครับจะออกมาตรการฟื้นฟูที่จำเป็นสำหรับผู้ได้รับผลกระทบในภาพรวมโดยเน้นมาตรการที่เป็นประโยชน์สามารถช่วยสนับสนุนผู้ได้รับผลกระทบให้สามารถฟื้นฟูอาชีพและใช้ชีวิตกลับมาเป็นปกติได้นะครับเช่นการออกสินเชื่อฟื้นฟูซึ่งจะได้มีการพิจารณาออกมาตรการความเหมาะสมและนำเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป ทั้งนี้ครับท่านรัฐมนตรีได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับว่าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยต้องทำอย่างเร่งด่วนควบคู่ไปกับการทำงานอย่างเป็นระบบและบูรณาการทรัพยากรของกระทรวงการคลังและหน่วยงานในสังกัดให้ถึงประชาชนและภาคธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพโดยเป้าหมายสำคัญในตอนนี้คือทำให้ประชาชนในพื้นที่มีความปลอดภัยในชีวิตขณะเดียวกันหน่วยงานในสังกัดทั้งภาคราชการสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐและหน่วยงานในกำกับจะต้องดำเนินการเร่งออกมาตรการการเยียวยาและฟื้นฟูให้กับผู้ประสบภัยในครั้งนี้โดยให้ความสำคัญกับการทำให้ชีวิตของประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ปลอดภัยและได้รับความช่วยเหลือในทุกมิติอย่างรวดเร็วที่สุดและมีขวัญกำลังใจที่ดีตามมาครับ ในส่วนของกระทรวงการคลังนะครับก็ได้มีการจัดศูนย์อำนวยการช่วยเหลือเครือข่ายวายุภักษ์ทานน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้นะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะร่วมบริจาคนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับอาทิเช่นนมกล่องน้ำดื่มอาหารกึ่งสำเร็จรูปพร้อมทานเทียนไฟแช็กไฟฉายถ่าน power bank อาหารสัตว์เลี้ยงยาสามัญประจำบ้านยากันยุงชนิดทายาสีฟันแปรงสีฟันผ้าอนามัยผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับเด็กและผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับผู้ใหญ่นะครับเสื้อผ้าผ้าห่มโดยสามารถบริจาคสิ่งของได้ที่ชั้นหนึ่งอาคารหนึ่งร้อยห้าสิบปีกระทรวงการคลังในวันและเวลาราชการนะครับหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับรัฐบาลเตือนประชาชนอย่าหลงกลมิจฉาชีพอาศัยช่วงน้ำท่วมภาคใต้เปิดรับบริจาคทิพย์งดแชร์ข้อมูลเท็จสร้างความตื่นตระหนกโทษหนักจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนางสาวอัยรินทร์ พันธฤทธิ์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับได้มีการเปิดเผยว่าจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่เก้าจังหวัดภาคใต้และจังหวัดอื่นๆรัฐบาลมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติรัฐบาลครับได้แจ้งเตือนภัยมิจฉาชีพฉวยโอกาสอาศัยสถานการณ์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนซ้ำเติมด้วยการหลอกลวงเปิดรับบริจาคสร้างข้อมูลเท็จสร้างความตื่นตระหนกให้เกิดความเข้าใจผิด ทั้งนี้ครับเพื่อให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับรู้เท่าทันกลลวงมิจฉาชีพและผู้ไม่หวังดี สำนักงานตำรวจแห่งชาติแนะพี่น้องประชาชนนะครับให้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพและผู้ไม่หวังดีเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นดังนี้นะครับ งดแชร์ข้อมูลเท็จที่สร้างความตื่นตระหนก ขอให้ตรวจสอบแหล่งที่มาของภาพและข้อมูลก่อนส่งต่อทุกครั้งนะครับ เพราะว่าการนำภาพน้ำท่วมเก่ามาตัดต่อ หรือข้อมูลระดับน้ำที่เป็นเท็จมาเผยแพร่ จะสร้างความสับสนและตื่นตระหนกแก่ประชาชนในพื้นที่ ซึ่งมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ มาตราที่ สิบสี่ วงเล็บสอง นะครับ ฐานนำข้อมูลเป็นเท็จที่น่าจะเกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน ระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ในส่วนของให้ระวังมิจฉาชีพหลอกรับบริจาคนะครับ โดยให้ทุกท่านนะครับระมัดระวังการโพสต์ขอรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสื่อสังคมออนไลน์ โดยมิจฉาชีพนะครับมักจะนำภาพความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยจากข่าวหรือว่าสื่ออื่นๆ มาสวมรอยใส่เลขที่บัญชีธนาคารของตนเองหรือว่าบัญชีม้า และอ้างว่าเป็นบัญชีของอาสาสมัครกู้ภัยหรือผู้เดือดร้อนโดยตรงต้องมีการตรวจสอบบัญชีปลายทางก่อนโอนด้วยนะครับ หากคุณผู้ฟังต้องการจะบริจาค ควรตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าเป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ เช่นหน่วยงานราชการ องค์กรการกุศล หรือมูลนิธิที่มีการจดทะเบียนถูกต้อง บัญชีรับบริจาคควรเป็นในนามนิติบุคคล มูลนิธิหรือว่าองค์กร ไม่ใช้ชื่อบัญชีบุคคลธรรมดา เพื่อลดความเสี่ยงในการถูกหลอกลวง ในส่วนของโทษหนักสำหรับผู้หลอกลวงนะครับ ผู้ที่แอบอ้างหลอกรับบริจาคนะครับ จะมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ สามสี่สาม ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ และจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ ฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จโดยทุจริตหรือหลอกลวง ทั้งนี้ครับ หากพบเห็นเพจหรือว่าบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ที่มีพฤติกรรมโพสต์ข่าวปลอม หรือว่าหลอกลวงรับบริจาคนะครับ สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าเก้าเก้า หากตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพหลอกโอนเงินบริจาค สามารถแจ้งความออนไลน์ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือว่าจะติดต่อสายด่วนศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรออนไลน์ เอ โอ ซี นะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับคุณผู้ฟังครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในจังหวัดสงขลาและภาคใต้นะครับ ที่อาจจะส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาไฟดับ หรือว่าขัดข้องในหลายพื้นที่ การขาดแคลนไฟฟ้าอาจจะทำให้การชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยทำได้ยากนะครับ การติดต่อสื่อสารและการรับข้อมูลข่าวสารผ่านสมาร์ทโฟน จึงเป็นช่องทางสำคัญอย่างยิ่งในการขอความช่วยเหลือ และติดตามสถานการณ์ต่างๆ ดังนั้นครับการรักษาพลังงานแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้นานที่สุด จึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำคุณผู้ฟังทุกท่านใน เจ็ด วิธีง่ายๆที่จะช่วยให้สมาร์ทโฟนของคุณใช้งานได้ยาวนานที่สุดเท่าที่จำเป็นในยามวิกฤตนะครับ หนึ่งครับ ได้มีการเปิดโหมดประหยัดพลังงานนะครับ หรือว่า power saving mode โหมดนี้เนี่ยจะเป็นพระเอกในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ เพราะว่าจะช่วยให้จำกัดการทำงานเบื้องหลังที่ไม่จำเป็นของสมาร์ทโฟน ลดความสว่างหน้าจอ และปิดฟีเจอร์ที่กินพลังงานโดยอัตโนมัติ สอง ครับ ลดความสว่างหน้าจอลง หน้าจอมือถือเนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่มากที่สุดส่วนหนึ่งเลยนะครับ การลดความสว่างหน้าจอลงพอให้ใช้งานได้เนี่ยหรือว่าการตั้งค่าความสว่างอัตโนมัติ ถือว่าเป็นวิธีที่ช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพในยามคับขัน สาม ครับปิดการเชื่อมต่อไร้สายที่ไม่จำเป็น หากคุณอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi หรือว่า Bluetooth นะครับ ให้ปิดการเชื่อมต่อเหล่านี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องค้นหาสัญญาณตลอดเวลา ซึ่งสิ้นเปลืองแบตเตอรี่มากเลยนะครับ เช่นเดียวกับ จี พี เอส ที่ควรปิด ยกเว้นในกรณีจำเป็นเร่งด่วน เช่นต้องการใช้แผนที่ หรือเปิดใช้งานฟีเจอร์ขอความช่วยเหลือ สี่ ครับ ปิดแอปพลิเคชันที่ทำงานเบื้องหลัง ให้จัดการปิดแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นที่เปิดค้างไว้นะครับ หรือทำงานอยู่เบื้องหลังทั้งหมด รวมถึงปิดฟังก์ชัน Background Application Refresh ด้วยนะครับ เพื่อลดการใช้พลังงานแบตเตอรี่ในส่วนนี้ ข้อ ห้า ครับ ตั้งค่าล็อกหน้าจอให้เร็วขึ้น หากปกติแล้วเนี่ยคุณตั้งค่าให้หน้าจอล็อก หลังจากที่ไม่ได้ใช้งานเป็นนาที ให้ปรับให้เร็วขึ้นเป็นหลักวินาทีนะครับ เช่น สิบห้า หรือ สามสิบ วินาที เพื่อให้หน้าจอดับลงทันทีเมื่อไม่ได้ใช้งาน หก ครับ ใช้งานเท่าที่จำเป็น หลีกเลี่ยงการใช้งานที่ไม่จำเป็นและกินแบตเตอรี่สูงนะครับ เช่นการเล่นเกม การถ่ายวิดีโอ หรือการดูวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับ ควรใช้สมาร์ทโฟนสำหรับการสื่อสาร การรับข่าวสาร หรือขอความช่วยเหลือเท่านั้น และ เจ็ด ครับ เปิดโหมดเครื่องบิน หากคุณต้องการประหยัดแบตเตอรี่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้เปิดโหมดเครื่องบินเพื่อปิดการเชื่อมต่อทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น สี่จี ห้าจี Wi-Fi หรือว่า Bluetooth โดยสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามนะครับ ควรใช้โหมดนี้เฉพาะเมื่อคุณมั่นใจว่าไม่ต้องการติดต่อสื่อสารเร่งด่วนในช่วงเวลานั้นๆนะครับ ไงก็ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับผู้ฟังครับ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้กล่าวในวันแพทย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้นะครับ เนื่องในโอกาสวันแพทย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอส่งความรักความห่วงใยและความปรารถนาดีไปยังแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศ ผู้ที่เป็นกำลังสำคัญของระบบสาธารณสุขไทยมาอย่างยาวนาน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นช่วงวิกฤต โรคระบาด ภัยพิบัติ หรือเหตุการณ์ด้านสาธารณสุขรูปแบบใดนะครับ แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ของเราได้แสดงให้เห็นถึงความรู้ความสามารถ ความเสียสละ และความอดทนอย่างยิ่ง ท่านทำงานเคียงข้างพี่น้องประชาชนทุกคน โดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ ศาสนา ความคิดความเชื่อ ซึ่งถือเป็นพลังที่ทำให้ประเทศไทยก้าวผ่านวิกฤตมาได้อย่างสง่างาม และในวันนี้เมื่อประเทศกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ตรึงเครียด บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา และบทบาทของแพทย์ไทยยิ่งมีความสำคัญต่ออธิปไตยของชาติชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ครับท่านได้กล่าวต่อนะครับว่าการดูแลรักษาผู้เจ็บป่วย การจัดส่งระบบส่งต่อผู้เจ็บป่วยฉุกเฉินที่รวดเร็ว รวมถึงการดูแลสภาพจิตใจของกำลังพลและพี่น้องประชาชน ล้วนเป็นภารกิจที่ทำให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศ มีความพร้อมทั้งกายและใจ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ประสบเหตุได้รับการดูแลประชาชนโดยทั่วไปได้มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพกายและจิตของตนจากการทำงานของบุคลากรสาธารณสุข รัฐบาลตระหนักดีครับว่าสุขภาพที่ดีคือเสาหลักสำคัญและความมั่นคงของชาติไม่ว่าจะเป็นในยามสงบหรือว่ายามมีภัยขอชื่นชมในความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ในจรรยาบรรณของแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนการทำงานอย่างมืออาชีพของท่านได้สร้างความมั่นคงให้สุขภาพประเทศไทยอันเป็นฐานรากของความมั่นคงทางสังคมและทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน และท้ายครับท่านได้กล่าวนะครับว่าสำหรับวันแพทย์ปีนี้ครับขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนชาวไทยร่วมกันขอบคุณและส่งกำลังใจให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านทั้งแนวหน้าและแนวหลังผู้ที่ทุ่มเททำงานด้วยหัวใจแห่งความเสียสละเพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนและความมั่นคงของประเทศท้ายที่สุดนี้ครับขออวยพรให้ทุกท่านมีกำลังใจและกำลังกายที่แข็งแรงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและร่วมกันพัฒนาวงการแพทย์และการสาธารณสุขของไทยให้ก้าวหน้าต่อไปครับ และทั้งหมดนี้ครับคือรายการเปิดคลื่นคุยข่าวโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับคุณผู้ฟังครับก่อนจากกันในวันนี้ครับขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านรับฟังสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสำหรับวันนี้ผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สารคดีพระพันปีหลวงของปวงชนชาวไทย ตอนพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกับสายใยความผูกพันต่อมุสลิมไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงกับสายใยความผูกพันต่อมุสลิมไทย เป็นประจักษ์ชัดว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ และทรงพระวิริยะอุตสาหะมากล้นในการสืบสานดำเนินรอยตามแนวพระราชดำริ และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อนำพาประโยชน์สุขมาสู่ประชาชนชาวไทยอย่างครอบคลุม ทั้งในด้านของศาสนูปถัมภ์ การสาธารณสุข การสังคมสงเคราะห์ การสร้างอาชีพ และส่งเสริมรายได้ การศึกษา การรักษาสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนการสร้างขวัญและกำลังใจ และที่สำคัญทรงมุ่งเน้นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนชาวไทยในทั่วทุกภาคพื้นที่ด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในท้องถิ่นทุรกันดารและห่างไกลความเจริญ ดังเป็นที่ปรากฏอย่างต่อเนื่องและยาวนานหลายทศวรรษ พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่นี้ได้แผ่ปกคลุมไปยังประชาชนชาวไทยทุกเชื้อชาติและศาสนาอย่างเสมอกัน ซึ่งรวมถึงประชาชนชาวไทยเชื้อสายต่างๆที่เป็นมุสลิมหรือนับถือศาสนาอิสลามด้วย ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงอุปถัมภ์บำรุงในกิจการต่างๆทางศาสนาอิสลามอยู่เป็นนิจ โดยในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า พระองค์ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานเปิดงานเมาลิดกลาง และเมื่อในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ทรงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเป็นองค์ประธานเปิดงานเมาลิดกลางและได้พระราชทานพระบรมราโชวาทอันมีค่ายิ่งเกี่ยวกับศาสนาอิสลามและภายหลังจากนั้นในทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปส่งเยี่ยมประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อันได้แก่ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เป็นมุสลิม เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดทางศาสนาพุทธแล้ว ก็จะเสด็จพระราชดำเนินไปยังมัสยิดของศาสนาอิสลามด้วย ทรงพบปะและมีพระราชปฏิสันถานด้วยความห่วงใยกับผู้นำทางศาสนาในพื้นที่นั้นๆ ยังทรงให้การสนับสนุนบูรณะมัสยิดหลายแห่ง และทรงติดตามดูแลอย่างสม่ำเสมอ อาทิ มัสยิดคลองและอำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส เป็นต้น นอกจากนี้ในช่วงการถือศีลอดทางศาสนาอิสลาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้แทนพระองค์นำผลอินทผลัมไปพระราชทานแจกจ่ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้มาโดยตลอด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ภาคใต้เป็นประจำ สม่ำเสมอทุกปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แถบจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เป็นมุสลิมที่มีฐานะความเป็นอยู่ยากลำบาก ในแต่ละครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไป จะทรงประทับพักแรม ณ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ จังหวัดนราธิวาสเป็นระยะเวลานาน เนื่องจากได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ห่างไกลอย่างทั่วถึง ทรงใส่พระราชหฤทัย ห่วงใยดูแลการเจ็บไข้ได้ป่วย พระราชทานความช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลทันที ทำให้ทรงมีคนไข้ที่เป็นชาวมุสลิมจากพื้นที่ภาคใต้ในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นจำนวนมาก และที่สำคัญทรงอุทิศพระวรกายและทรงงานอย่างหนักในการแก้ไขปัญหาความยากจน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเอง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นับตั้งแต่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประสบปัญหาความไม่สงบ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยในความปลอดภัยของประชาชน ทั้งมุสลิม และชาวพุทธ ภิกษุสงฆ์ และผู้นำศาสนาอิสลามในพื้นที่ ตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่เกี่ยวข้อง โดยทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนในการดำรงชีพ อันเป็นผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หลายแห่งในจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา เพื่อเป็นแหล่งจ้างงานที่ปลอดภัยให้กับประชาชนทั้งที่เป็นมุสลิมและพุทธ ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่าง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิต ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนทั้งที่เป็นมุสลิมและพุทธ รวมทั้งผู้นำศาสนาอิสลาม และภิกษุสงฆ์เป็นขวัญกำลังใจ ณ อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส จึงเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดี ถึงน้ำพระราชหฤทัยอันเต็มเปี่ยม ด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีต่อประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า โดยไม่แบ่งแยก